เมื่อพบว่า their son or daughter ลูกชายหรือลูกสาวของพวกเขานั้น is sleeping in the gold mine หลับอยู่บนกองเงินกองทองนะครับ gold mine mine ตัวนี้แปลว่าเหมืองนะครับ gold แปลว่าทองเหมืองทอง หลับอยู่ในเหมืองทองก็แปลเป็นสำนวนว่าหลับอยู่บนกองเงินกองทองนั่นเอง
ต่อกันหน้า สามสิบ เลยนะครับผมหนังสือ Smile นะครับนะ Smile สองนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .สอง คำสั่งเขาถามว่านะครับ what are they doing นะครับ they แปลว่าเขาทั้งหลาย are doing เป็นลักษณะของ present continuous tense นะครับ นักเรียนฟังไว้ก่อนก็ได้นะครับนะ แล้วทีหลังก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับว่า present continuous tense นั้นคืออะไร คือ tense tense หนึ่งนะครับใน สิบสอง tense ของภาษาอังกฤษ tense แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการนะครับ บอกเวลานะครับนะ แปลว่าเวลากำลังกระทำพวกเขากำลังกระทำอะไรนะครับ are doing แปลว่ากำลังกระทำ what อะไร ให้ match ให้จับคู่นะครับกับภาพ ดังนั้นนะครับภาพที่หนึ่งพวกเขาทำอะไรนะครับ ในหนังสือเรียนอันนี้หนังสือแบบฝึกหัดนะครับนะถ้านักเรียนเรียนหนังสือเรียนมาแล้วก็จะทราบว่าภาพอย่างนี้คือพยักหน้านะครับนะก็ลากเส้นมาให้ตรงกับภาพดีคือภาพพยักหน้า ดังนั้นคุณครูก็เลยเขียนภาษาอังกฤษให้เลยนะครับนะ nod your head นะครับ แปลว่าพยักหน้า หรือ nod ตัวเดียวก็แปลว่าพยักหน้านะครับนะ แต่ในหนังสือนี้ใช้คำว่า nod your head นะครับ พอมาหมายเลขสองนะครับ ภาพนี้คือเอามือจับใบหูนะครับ ก็ลากเส้นสีน้ำเงินนะครับนะลูกจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ มาตรงกับภาพสี่ผู้หญิงคนนี้ก็จับใบหู ดังนั้นภาษาอังกฤษจับใบหูนี่ T O U C H อ่านว่า touch นะครับนะแปลว่าแตะแปลว่าสัมผัส แปลว่าจับ your ของคุณนะครับ ears หูนะครับนะ อย่าไปจับหูเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนชกเอานะครับนะอ่าจับใบหูของตัวเองนะครับนะ your ของคุณนะครับ จับใบหูของคุณเอง ภาพที่สามนะครับผม ก็คืออย่างนี้เขาเรียกว่าปรบมือนะครับนะสัญลักษณ์ตามภาพนี้ ปรบมือหรือตบมืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า clap นะครับ C L A P นะครับ clap your hands นะครับ ต้องใส่ S นะครับนะตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับเหมือนสุภาษิตภาษาไทยก็บอกไว้นะครับ ต้องตบมือสองข้างนะครับ ใส่ S นะครับนะ แต่พยักหน้าในศีรษะอย่าไปใส่ S นะครับนะพยักหน้าศีรษะเดียวนะครับ คนมีหัวเดียวนะครับนะ ข้อที่สี่ครับ ภาพที่สี่นี่คือภาพสี่นี้นะครับนะ ปิดตานะครับนะ ปิดตา close นะครับ แปลว่าปิดนะครับนะ หรือแปลว่าใกล้แต่ในที่นี้แปลว่าปิดนะครับ your ears นะครับ ปิดตาของคุณ เอ้ย your eyes นะครับแหมคุณครูระหว่าง eye กับ ear นี่คุณครูพูดผิดตลอดเลยนะ ขออภัยด้วยจริง ๆ นะครับ eyes นะครับ ตาถ้า ears หูนะครับ ส่วนภาพนี้นะลูกนะภาพที่สี่เออภาพที่ห้าเนี่ยนะครับ ภาพที่ห้าเนี่ย คุณครูอ่าขออภัยด้วยนะครับนะบางภาพเขาบอกว่าอ้าปากนะครับนะ แต่ในที่นี้คุณครูเอาเป็นว่า open your eyes ดีกว่านะครับนะคือลืมตาเปิดตานั่นเองนะครับนะ ถ้านักเรียนจะดูเป็นอ้าปากก็เป็น open your mouth นะครับนะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้นิดหนึ่ง ภาพที่ห้านี่พอดีคุณครูไม่ได้ดูหนังสือหนังสือเฉลยนะครับนะว่าเฉลยว่าอะไรนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นอ้าปากก็นักเรียนให้ใช้ว่า open นะครับ your mouth ปากปากเดียวนะครับ อืม อย่างนี้จบเลยนะครับอ่ะเขียนคำแปลให้ด้วย เปิดปากนะที่ก็คืออ้าปากนั่นเองนะครับนะ open แปลเปิด เปิดปากก็คืออ้าปากนะครับ ในข้อห้าเนี่ย แล้วแต่นะครับนะ ถ้าเพื่อนเพื่อนหลายคนบอกว่าอ้าปากเราก็ตอบ open your mouth ถ้าเพื่อนเพื่อนหลายคนบอกว่าอ่า open your eye นะครับ ลืมตานะครับ open your eyes โอเคครับ เป็นว่าจบหน้า 30 นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,